สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MOSZA THAILAND นะครับผม วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องยาง oversize นะครับผมว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ จากผู้ใช้งานจริงนะ พี่กุ๊บ อีกแล้วนะครับผมพี่กุ๊บER
สวัสดีครับ ไม่ไปไหนหรอกอยู่กันแค่สองคนนี่แหละ
โอเคพี่กุ๊บอันนี้เป็นยาง pirelli
pirelli rosso 3
Rosso 3เป็นเบอร์เท่าไหร่พี่
180/60
180/60อันนี้เป็นแม็กเดิมของ ER เลยใช่ไหม
แม็กเดิมแม็กเดิม
แม็กเดิมของ ER นะครับผมเห็นไหม ปกติ ER นี่ยางเบอร์ขนาดเท่าไหร่พี่
160/55
160อันนี้ oversize ไปสองไซส์
ใช่
ดูเดี๋ยวให้ดูทรงยางก่อน นี่นะครับผม ดูไกลๆก่อน นี่ขอบ โอเคพี่ก๊บก่อนที่พี่จะใส่ยาง oversize เนี่ยนะ ตอนใส่160เนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่พี่
top speed เหรอหรืออะไร
ใช่ พี่เคยขับได้เท่าไหร่
ก็200มันก็ได้อยู่อ่ะ
200ใช่ไหม แล้วพอใส่ยางตัวเนี้ยเข้าไปอ่ะมันอืดขึ้นไหม
ไม่รู้อ่ะมันก็วิ่งได้200เหมือนเดิมอ่ะ
วิ่งได้200เหมือนเดิมใช่ไหมความรู้สึกยังเหมือนเดิม
เออ ก็เหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรต่างเลยมันไม่ได้หนักยางหนักล้อเนี่ย
ใส่ยาง oversize แบบเนี้ยมีข้อดีอะไรบ้างพี่
เท่หล่อทรงสวย
เท่หล่อทรงสวย
เวลาถ่ายรูปมันขึ้นไงทรงมันสวย
อ๋อ มีอะไรอีกไหมข้อดี มีอีกไหม
มันก็หนึบแหละยางด้วยยางยี่ห้อนี้มันหนึบอยู่แล้วไง มันก็หนึบแหละ
หนึบใช่ไหม
ใช่
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกวะ
ข้อดีอ่ะเอาข้อดีเยอะๆเลย
ไม่น่ามั้งไม่รู้อ่ะ
แล้วข้อเสียมีเยอะไหม
ข้อเสียก็พอสมควรอ่ะ
มีอะไรบ้างพี่ข้อเสีย
แพงไงราคาแพง
ราคาแพง
ราคาแพงแล้วก็อาจจะเข้าโค้งมีดิ้นดิ้นหน่อย
เข้าโค้งดิ้น
อ่า ก็อะไร
เบอร์ไหมตอนขับใส่แรกๆอ่ะไปเทโค้งอ่ะเบอร์ไหม
ไม่เหวอหรอกเพราะไม่ค่อยเทไง มันจะไปแบบบางครั้งอ่ะ
อ๋อ
ที่เราไม่ได้ตั้งใจจะลงลึกอ่ะ มันก็จะมีท้าย
มันลงเร็วเลยใช่ไหม
มันจะปัดปัดหน่อยมันไม่ใช่ว่าลงเร็วหรอก มันจะปัดดิ้นดิ้นหน่อย แก้มยางมันจะกลมไง ก็ใส่เอาทรงอ่ะ
ดู ใจเอาส่ง
ทางตรงทางตรงอย่างเดียว
ทางตรงอย่างเดียว
เออเน้นตรงไม่เน้นโค้ง
แล้วกินน้ำมันเพิ่มไหมพี่
ไม่รู้อ่ะไม่เคยจับไม่เคยสังเกตเลย
<laughs>
หมดก็เติมแค่นั้นเอง
มันก็เติมใช่ไหม
เออ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะน้ำมันมันต้องเติมอยู่แล้ว
แล้วอย่างเวลาถนนเปียกๆเนี่ยลื่นกว่าเดิมไหม
มันก็ลื่นแหละยางมันก็ลื่นอยู่แล้วอ่ะ
เพราะหน้าสัมผัสมันน้อยใช่ไหม
อืม ไม่แต่สเปคเดิมมันก็ลื่นนะ
สเปคเดิมก็ลื่น
มันอยู่ที่การขับขี่การ เปิดคันเร่งของเรามากกว่าลื่นไม่ลื่นอ่ะ
ถ้าทุกคนเห็นนะเห็นไหมอยู่แค่นี้เองนะที่ว่าหน้าสัมผัสยางอ่ะถ้าปกติมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
เนี่ย เติมยางแข็งตลอดไง
เออ เออ
ถ้าจริงๆอ่ะมันต้องให้ลมมันอ่อนกว่านี้หน่อยนึง แต่ไม่ชอบไงเวลาขี่แล้วมันยังไงไม่รู้ยางอ่อนๆอ่ะ
แล้ว
เหมือนรถไม่วิ่งอ่ะ
เขาบอกว่าใส่ยาง oversize แล้วอันตรายจริงไหมพี่ความรู้สึกพี่เลยนะ
ก็อันตรายนะ
อันตรายใช่ไหม
ก็อันตรายมันจะเห็นไหมเวลาเทมันลงแค่นี้เอง
อืม
เนี่ย มันจะกินแค่นี้เอง
อืม
มันสัมผัสน้อยไงมันก็เลยจะดูแบบดิ้นๆหน่อย เราก็เทได้เท่าที่เราเทเราไม่ต้องไปเทจนเข่าเช็ดพื้น
ก็
เพราะเราไม่ใช่นักแข่งไง
เทลงได้ประมาณไหนอะพี่เทโค้งเนี่ย
นี่ไงเห็นไหม
นี่เลยใช่ไหมโอ้ได้เยอะอยู่นะลงเยอะอยู่นะ
อ่า ไปเยอะนี่
พี่สุดท้ายแล้วถ้าคนอยากใส่ยาง oversize แนะนำยังไงควรแนะนำใส่ไหม
ก็ต้อง ไม่มันแล้วแต่คนน่ะมันแล้วแต่ความชอบอ่ะ
เอาที่ความชอบเลยใช่ไหม
ถ้าคุณ คิดจะใส่จะโอเวอร์จริงๆคุณก็ต้องศึกษาก่อน
อืม
ดูข้อดีข้อเสียมันแล้วคิดเยอะๆหน่อย
อืม
อย่างผมไม่ค่อยได้ขี่ไกลไม่ค่อยไปไหนไง อีกอย่างไม่เล่นโค้งอยู่แล้วไง ผมถึงกล้าใส่
แต่มันก็เต็มจริงเลยนะ
เต็มเต็ม
ใส่แล้วอ่ะ
เนี่ยเลยเห็นไหม บางโคนนิ้วแทบจะเข้าไม่ได้เนี่ย แต่ถ้ายางสเปคเดิมมันอ่ะมันจะห่างประมาณนี้แหละนี่ห่างเลย
ห่างนิ้วหนึ่งได้อะ
อ่าใช่นี่มันชิดเลยอ่ะ
ไม่แล้วยางตัวนี้มันเป็น60ด้วยไงความ
ใช่มันแก้มมันสูงไง
แก้มยางมันสูงขึ้น
ถ้า 55แก้มมันจะเตี้ยกว่านี้หน่อยนึง
ใช่
มันจะไม่เต็มอย่างนี้ไง ไม่ใส่มาปีกว่าแล้วนะ
ปีกว่าแล้ว
อืม
ดอกยังเหลืออยู่เลย
ไม่ค่อยขี่ไงไม่ค่อยไปไหน
โอเคครับเรื่องราวก็โดยประมาณครับ ก็เขาบอกว่ายาง oversize ใส่แล้วอันตรายจริงไหมมันก็อยู่ที่คนขับด้วยแหละครับ สายชอบเทโค้งมันก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่แนะนำ
แต่ถ้าสายทางตรงก็ได้อยู่อ่ะ
ใส่เอาทรง
ใส่เอาทรง เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับผม
มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวด้วยแหละ
ชอบยางใหญ่ๆ
อืม เราไม่มีตังค์เปลี่ยนล้อ
ไม่ขยายแม็กอะ
มันเปลี่ยนล้อแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนยางอีกอะดิ มันเสียตังค์สองต่ออะ เราใส่แค่นี้พอเพราะเราไม่ค่อยไปไหนมาไหนไกลๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆแบบ ดูยาง ไปละแค่นี้แหละ EP หน้าผมจะพาไปดูอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผมแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย ปิดคลิปแบบคุณตีนมาก